เสร็จงานแล้วได้กินของอร่อยๆเนี่ยมันดีมาก ลูกสาวให้ลูกสาวแวะซื้อ ขนมจีนร้านประจำของโอเดตที่ตรงตลาดรังสิตตรงข้ามโรงพยาบาลปทุมเวชทุกคน กินแบบผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะพิเศษ <laughs> พิเศษทั้งสองถุงนะ อยากกินน้ำเงี้ยวมาหลายวันแล้วทุกคน มา ขนมจีนน้ำเงี้ยว เขาให้ผักมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอป๊อด วาย ใส่ขนมจีนผิดเหรออ๋อเขาให้ขนมจีนมาเผื่อเหรอลูก เขาให้มาเยอะมาก ทำไมให้ขนมจีนมาเยอะจังเลยอ่ะ ให้ขนมจีนมาตั้งสามถุง ป้าเขาต้องรู้แน่เลยว่า แม่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆขออนุญาตหยุ่มกลับมานิดนึงนะคะเดี๋ยวมันจะกินไม่หมด ขนมจีนเส้นอ้วนๆแบบนี้มันเลิศนะทุกคน ถ้าเป็นทางเหนือทางทางพะเยาอ่ะ ขนมจีนที่แท้ทรูคือขนมจีนต้องอ้วน อะโวคาโดจากพี่เจี๊ยบ ร้านข้าวไข่เจียวมอรังสิต ขนมจากน้องนุ่นที่จริงให้มาสามสี่ห่อแต่โอเด็กกินไปละเหลือห่อเดียวจะเอามากินแก้มๆอะโวคาโดกินไปละลูกนึงอร่อยมากอะโวคาโดจาก จังหวัดน่านพี่เจี๊ยบเอามาให้ พี่เจี๊ยบร้านไข่เจียวหน้ามอรังสิตทุกคนใครอยากกินข้าวไข่เจียวอร่อยอร่อยราคาไม่แรงมากสี่สิบบาทนี่คือแบบขนาดโอเด็ตตัวใหญ่นะ ยังกินจนจุกอ่ะ ร้านพี่เจี๊ยบเลยร้านดั้งดั้งดั้งเดิมแถวแถวกับไก่ปะต้อยอ่ะทุกคน เด็กมอรังสิตจะต้องรู้จักไก่ปะต้อยเด้อ เพราะหนูก็โตมาจากกับไก่ไก่ปะต้อยเหมือนกัน เพราะฉันนั้น วันนี้เรามากินขนมจีนอร่อยอร่อย <laughs> น้องคนทุกคนเคยเห็นคลิปน้องคนนี้ไหมวันนี้มากินขนมจีนอร่อยอร่อยอร่อยมากมากเลย <laughs> ตอนเนี้ย
จริง
เริ่มเรียนแบบน้องจะเป็นตัวเองแล้วเนี่ย มาโลกซูมมา ซูมมาที่น้ำขนมจีนข้นๆทุกคนมันคือขนมจีนแบบขนมจีนน้ำเงี้ยวแบบภาคเหนือถ้าคนถ้าคนเหนือจริงๆอาจจะรู้ว่ามันเป็นยังไง มันข้นมากทุกคนเออยิ่งไปกินที่ร้านนะฉ่ำยามากฉ่ำมงมาก
แต้หมอปะ
ฮะ
แต้หมอ
<laughs> หมอแต้ไม่ใช่แต้หมออีว่ากระดูกหมู กระดูกหมูแบบฉ่ำเวอร์ เมื่อกี้หนูไปซื้อที่ร้านอ่าแม่เขาคนเยอะไหมวันนี้
ก็มีนั่งกินอยู่
ใช่ไหมร้านแกคนเยอะนะแล้วก็ผักเยอะมากทุกคน โอ้โห ไม่ได้ชามธรรมดานะคะชามข้าวหมาเลยนะนี่ กินแบบชามข้าวหมา กินเหมือนลูกกรรมกร ขนมจีนน้ำเงี้ยวมันตึ้งมะสู ขนมเส้นอ้วนๆกระดูกหมูเปื่อยๆดู อ่ะมาตักกระดูกหมูแบบเปื่อยๆ ดูดิเปื่อยไหมล่ะ
อือหือ
ชอบมาก มาหนึ่งคำ ดูดก่อน อื้อหือ เวลาเหนื่อยๆนะ ของกินจะเยียวยาโอเด็ตทุกอย่าง เสร็จลูกค้าใหม่ๆ ทุกคนหลายคอมเมนต์บอกว่ารำคาญแมสแมสที่ปากมาก ถอดได้ไหม ทุกคนค่ะ คางหนูเป็นแผลนะ ที่หนูไม่ถอดแมสเพราะว่าคางหนูเป็นแผล หนูกลัวน้ำยาเนี่ยมันเลอะแผลหนู หนูเลยต้องใส่แมส ก็เลียด มะ อือหือ สองถุงนี้กี่บาท ร้อยหนึ่ง
เก้าห้า
อุ้ยถูกมาก อือหือ อร่อย ก่อนที่จะผอมนะ ห้ามปากตัวเองไม่ให้หิวก่อนตอนเนี้ย บางทีกินข้าววันละมื้อหรือสองมื้อนะ แต่เนี่ย อย่างเนี้ย มื้อแรกของวันนี้ แต่กินฉ่ำ ดูดิ ขนมจีนสอง ไม่ต้องบอกนะ ของหวานอีกในตู้เย็น วันไหนเหนื่อย วันไหนท้อ ไปหาของกินอะไรอร่อยๆทุกคนจะได้มีแรงทำงาน กินให้อิ่ม เก็บแรงไว้ทำงานพรุ่งนี้ต่อ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี ฝนตกด้วย กลางเดือนละ คนไม่ค่อยมีตังค์ก็จะเงียบหน่อย หวยเพิ่งออกไปอีกเมื่อวาน เงียบหน่อยนะ จะต้องทำใจหน่อย เวลามีลูกค้าเราก็โกยให้เต็มที่ เวลาไม่มีลูกค้าเราก็ใช้บุญเก่า เก็บเงินไว้ เวลามีลูกค้า พรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าลูกค้ามันจะเยอะเหมือนวันนี้หรือเปล่าทุกคนเนี่ย เห็นป่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่เงียบนะ หนูจะบอกให้ ร้านโอเด็กก็มีผลกระทบนะ ล้ำ มันตึงมะ เมาะแต่แต่เมาะใบเมาะเงา มันตึงเลิศเนี่ย ภาษาเหนือที่แปลกๆเหรอ จะไปไป จะไปไป จะไปไปนี่คือ อย่าไป จะไปมา จะไปมา อย่ามา อย่าเข้ามา งงไหม ภาษาเหนือที่ด่าเจ็บที่สุด อีกันแตด อีวอก อีจัดง่าว อีควายสตวง เนี่ยเจ็บสุดแล้วอะทุกคน ภาษาเหนือมันเป็นภาษาตลกนะ มันไม่เจ็บเนาะ ง่าว เนี่ย ง่าวนี่คือโง่เจ็บสุดละ เดี๋ยวเดือนหน้าโอเด็ตกลับบ้านนะ เดือนหน้าเดือนสิงหา วันเกิดโอเด็ต โอเด็ตจะกลับไปหาพ่อกับแม่ ไปหาพระในบ้านไปขอพรพระในบ้านแล้วก็กลับมาทำงานต่อ อาจจะกลับบ้านสักหนึ่งอาทิตย์ ไปกินแกงเห็ดทอบ ไปกินตำอึง ไปกินตำเขียด ไปกิน แกงหอยจูบ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ขอให้ทุกคนสู้ๆ ขอให้ทุกคนอดทน ทุกอย่างมันอยู่ที่ความพยายามกับความอดทนนี่แหละ อดทนให้มากๆ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ปลายทาง ปลายทางอุโมงค์มีแสงสว่างเสมอ ไปแล้วเด้อ ไปหาของกินต่อก่อน ขนมหวานรออยู่ในตู้เย็นเหมาะ บ๊ายบาย อืม ดูดเหมือนควายเลย